เราเราที่เราดูเราชอบทรงไหนมากกัน
ชอบทรงเก่ามากกว่า
อืมทำไมอ่ะ
ทรงนี้เหมือนขี้คุก หยอก
แต่พี่เคยติดคุกมานะ
ใช่หรอ
สิบปีที่แล้ว พี่เคยพี่เคย ติดแทนคนอื่นไม่ได้ทำผิด แล้วอันนี้เราชุดมาเปลี่ยนไหมเรามีชุดนางแบบไหมเนี่ย ได้ชุดมาบ้างไหม
ชุดนางแบบ
ชุดถ่ายแบบไม่มีติดรถอ่ะ
ไม่มี
เออชุดถ่ายชุดอะไรเงี้ยเผื่ออันนี้มัน อี พี สามไงเผื่อ เอฟ ซี ของ <laughs> อยากให้เปลี่ยนชุดเออเออเปลี่ยนให้ เอฟ ซี ได้ไหม มีคอมเมนต์มาอยู่
มีแต่เป็นชุดแบบวันพีซได้ไหมล่ะ อี
คืออะไรชุดวันพี
ชุดวันพีซก็เหมือนชุดว่ายน้ำแหละคล้ายๆทรงเนี้ยแต่มีอีกแบบหนึ่ง
อ่ะก็ น้องซีก็ ลงทุนไปเปลี่ยนชุดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ แหม เพื่อ เอฟ ซี
ทำไมพี่ถึงตัดผมอ่ะ
ก็ตอนแรกพี่ถักเดดล็อกมา มาห้าปี ห้าปีแล้วก็ คราวนี้ช่อง TikTok พี่อะมันโดนโดน มันปิว ผู้ติดตามประมาณ หกเจ็ดแสนได้ ปิวหายไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วพี่ก็จะมาสร้าง TikTok ใหม่ พอพี่จะมาสร้าง TikTok ใหม่พี่ก็ แบบ ด้วยความว้าวุ่นตอนนั้นอ่ะแบบช่องมันปลิวไปอ่ะมันหายไปอ่ะเออแล้วมันพอโพสอะไรก็ไม่มีใครดูไง
อืม
พอโพสไปก็แบบมันไม่เหมือนช่องเดิมพอโพสปุ๊บ
อืม
มันก็ เออชั่วโมงหนึ่งมันก็ต้องมีละหมื่นวิวอะไรเงี้ย
อืม
แต่อันนี้วันหนึ่งก็ยังมีแค่คนดูแค่ร้อยมันก็ว้าวุ่นอ่ะ
อืม
ปกติอะแหละคน
ก็เลยตัดเลย
ไม่ใช่
เอา
พี่ก็ก็เลยก็ทำคอนเทนต์ก็บอกคนดูว่า ถ้ามีคนติดตามแสนคนอ่ะภายในเดือนหนึ่งอ่ะ พี่จะตัด
นี่เดี๋ยวกูจะโกนหัวให้ดูเลยนะ ถ้าภายใน ยี่สิบ วัน คนติดตามช่องใหม่ช่อง TikTok ของกูนะ ถึงคนติดตามถึงแสนคนนะ ภายใน ยี่สิบ วัน เดี๋ยวทรงผมนี้จะเปลี่ยนเป็น <laughs> พลังน้ำจัง
ประมาณนั้น
ก็ถึง
ถึงไม่ถึงหรอกมันไม่ถึงภายในแบบ ภายในเวลาที่กำหนด มันเกินมาประมาณสามวันถึงจะถึง แต่ก็ ก็มีแต่คนอยากให้ตัดอ่ะ มีแต่ก็ถาม
อืม
เอฟ ซี แล้วว่าจะอยากให้ตัดหรือว่าจะให้ไว้ทรงเดิม ก็มีแต่คนบอกให้ให้ตัดก็เลยตัด กูยอมมันก็ได้ทรงเนี้ยคือเนี่ยทรงเนี้ยเนี่ยผมเนี่ยคือกูจะโกนออกให้หมดเลยนะเนี่ยคือเดือนหนึ่งผู้ติดตามแสนห้าอ่ะก็คืออายอมแล้วกันแต่ตอนแรกที่ตกลงกันไว้คือยี่สิบวันแสนคน เราเราที่เราดูเราชอบทรงไหนมากกัน
ชอบทรงเก่ามากกว่า
อืมทำไมอ่ะ
ทรงนี้เหมือนขี้คุก <laughs> หยอก
แต่พี่เคยติดคุกมานะ
ใช่หรอ
สิบปีที่แล้ว พี่เคยพี่เคยติด ติดแทนคนอื่นไม่ได้ทำผิดเอง ประมาณนี้ พระเอก ติดคดีพระเอก
ติดกี่ปีอ่ะ
ติดปีหนึ่ง
อ่ะแล้วเราก็สู้คดีไม่ชนะด้วย เหมือน
ทนายมันให้พี่รับสารภาพ
อืม
เออมันแบบว่า คือตอนนั้นนะพี่เด็กไงบอกว่าถ้ารับสารสารภาพอ่ะ โทษครั้งแรกก็จะรอลงอาญา รอลงแบบว่าไม่ติดอะรอลงอาญา
อืม
คือถ้าโทษครั้งแรก ไม่เคยทำความผิดมาก่อนและด้วยอายุเข้าเท่านั้นน่ะ พี่ก็เลยรับสารภาพทั้งๆที่ไม่ไม่ได้ทำผิดนะ
อืม
ก็ทำรับตามคำแนะนำของทนาย ก็ตัดสินมาก็ไม่ติด แต่คราวนี้อัยการเขาบอกว่าเขาไม่ยอม เขาให้ตัดสินใหม่
อืม
ผ่านมาอีกประมาณปีหนึ่งให้ตัดสินใหม่ ผ่านมาอีกสักระยะหนึ่งอะ พี่ต้องไปศาลใหม่ก็มาถามทนายว่าอ๋อมีงี้ด้วยเหรอตอนนั้นด้วยความเด็กเราก็งงเนาะ มีการตัดสินใหม่ด้วยเหรอวะ
อืม
เออ ก็ไปตัดสินใหม่สรุปติด
อืม
ไม่ได้ตั้งตัวเลยดีเข้าติดคุกเฉยเลย
ก็ไปแบบเขาเรียกไปก็ติดเลย
เออเออ
อืม
งงที่เป่งเลยเอ้าเราก็เอ้าอะไรวะเนี่ย ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจอ่ะแบบเออตอนแรกแบบว่ายังมันยังแบบ ยังพอลุ้นใช่ไหมว่า ศาลตัดสินยังไงอันนี้เราเราเราไม่รู้ว่าเราต้องไปติดอ่ะ
อืม
เราไม่ได้เตรียมใจอะไรเลยเหมือนกับว่าเราไปตามหมาย เราไม่รู้ด้วยว่าเอ๊ะเขาจะให้เราติดหรือเปล่าวะเพราะเราเด็กอะ เพราะว่ามันก็ตัดสินมาแล้วว่าเราไม่ติดอ่ะหรือว่า แบบให้เราไปฟังตอนแรกที่คิดอ่ะคือให้ไปฟังโน่นฟังนี่แค่นั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยความเด็กของเรานะ แต่พอไปถึงปุ๊บเขาบอกติดจำคุกปีสี่เดือน แล้วก็ตำรวจก็มาล็อกกุญแจมือเลยแล้วก็เอ้าเฮ้ยอะไรวะ เข้าคุกเดินเข้าคุกแบบงงๆ
เออ
เอออะไรอะไรวะเนี่ยจะติดคุกเหรอวะ คดีมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วมันก็ตัดสินไปแล้ว ก็พางงกันไปใหญ่
เออแต่แบบมีอย่างนี้ด้วยเนาะแบบเรียกกลับให้ไปตัดสินใหม่
เออ งงที่เก่งเลย แต่ก็ดีก็อยู่ข้างในพี่ก็ ก็ไม่ไม่เคย มองว่าแบบ พี่ชอบมองอะไรเป็นในแง่ดีอ่ะ ก็เหมือนกับว่าเข้าไปข้างในก็ ก็ไปเห็นเรื่องไม่ดีมาแต่ก็เราก็มาคิดว่าเราก็จะไม่ทำแบบนั้นอ่ะ เรามาปรับให้มันดีเอา
อืม
เออพี่อยู่ข้างในพี่ก็ไม่หายใจทิ้งไปวันๆอ่ะไม่ทำเรื่องโง่ๆอะ
อืม
พี่ก็จะนั่งวาดรูปอะไรเงี้ยฝึกตัวเอง
อืม
ไม่ไม่ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาชีวิต แต่ก็มันก็เสียแหละ ก็อยู่ข้างนอกมันก็ก็ดีกว่าใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่อยู่ข้างใน
ตั้งปีหนึ่งเนาะมันก็ถือว่านานอยู่นะ
ใช่ นานมาก
แต่เขาก็มีกิจกรรมให้ทำใช่ไหมข้างใน
มี มีเรียนหนังสือมีโรงงาน เราเคยไปเยี่ยมใครในคุกป่ะ
ไม่เคย
อืม เราเคยแบบไปโรงพักไปแบบติดคุกโรงพักอะไรเงี้ยเมาแล้วขับอะไรเงี้ยก็ไม่เคย
เคย เคยมีแต่แค่แบบไปนั่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วตำรวจอะ แบบ เรื่อง เมาแล้วขับอะไรพวกเนี้ยบางทีมันก็ พอเขาเห็นเป็นผู้หญิงอะเนาะเขาบางทีเขาก็ปล่อยผ่านบ้างอะไรบ้างก็มี
อื ม
ไม่
มี
อืมหนูกำลังงงว่าเวลเขาจะมีเวลาให้เข้าห้องนอน
อ่าฮะ
กับมีเวลาปล่อยให้ออกมาทำกิจกรรม
อ่า
ถูกถูกไหม
ใช่ใช่
อืม แล้วข้างในนั้นเขามีแบบแบ่งกลุ่มแบ่งพรรคแบ่งพวก
มีมี แบ่งเป็นอำเภอ แบบ สมมุติพี่อยู่อำเภอหนึ่งอำเภอเมืองอำเภอเมืองอำเภอนู้นอำเภอนี้
อืม
อะไรเงี้ยอำเภอหนึ่งอำเภอสองอำเภอสามใครอยู่กับกับใคร ก็จะมีแบบหัวหน้าอำเภอหัวหน้าอำเภอก็คือแบบจิ๊กโก๋ของอำเภอนั้น
ถ้าเราเข้าไปใหม่เราก็ต้องเป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ๆใช่เพราะเราไม่รู้จักใคร แล้วแบบว่า เราเราเข้าไปเราก็จะเจอเพื่อนแถวบ้านอ่ะ ที่มันอยู่ในหมู่บ้านในอำเภอเราอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้จัก
อืม
มันก็จะแนะนำแล้วก็มันก็หาที่อยู่ให้เราหาที่นอนให้เรา
อืม
อืมแต่ก็ไม่ใช่ที่ดีๆหรอกก็จะเป็นที่แบบ ก็จะเป็นที่นอนกลางๆมันก็มันกลางทั้งหมดแหละ
อืม
อืมแต่ว่าเป็นที่ที่นอนเบียดเบียดอะไรอย่างเงี้ย จะแบ่งเป็น จะเรียกเป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านเลยเหรอ แล้วก็จะมีหัวหน้าคุมแต่ละอำเภอ
เออ ใช่ใช่ ใช่ประมาณนั้น
แล้วมีตีกันบ้างไหม
ทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ
ใช่
แล้วผู้คุมเขาต้องมาเหมือนแบบเหมือนในหนังปะแบบมาฟาด
ใช่ใช่ สมัยนั้นนะสมัยที่พี่ติดอะสิบปีที่แล้วอะมีหมดทุกอย่าง แบบว่า โอ้ถ้าให้พี่เล่านะอื้อหือ โทรศัพท์ ไอเนี่ยแอบเอาเข้ากันอ่ะสามสามหนึ่งศูนย์อ่ะ แอบเอาเข้าเรือนจำเรารู้ไหมว่าวิธีอะไร
แอบมาเข้าได้ด้วยเหรอ
ใช่
เอายังไง
ให้เราทาย เราเราคิดว่าโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอ่ะ แบบค้นตัวขนาดนั้นอ่ะสมมุติว่าเราจะเอาเข้าเราจะเอาเข้ายังไง
ก็ คนมาเยี่ยมปะ แบบว่า เวลาคนมาเยี่ยมเขาสามารถให้เอาข้าวมาให้ได้ใช่ไหม เอาข้าวของมาให้ได้ก็เอาติดมากับกับข้าวของหรือปะ
อ่า เนี่ยอย่างนั้นเขาก็ค้นค้นก็เจอไม่ได้ ถ้าเจอก็คนมามาเอาให้โดนอีก เข้าไปอีก <laughs> คือพี่บอกพี่พี่เล่าให้ฟัง
เออแล้วเอาเข้ากันไปยังไงอ่ะ
คนเดียวเอาเข้าสี่เครื่อง
เออเอาเข้าไปได้ไงอ่ะ
พี่ ยัดตูดเข้าไปอ่ะ
ใช่หรอแล้วมันอยู่ได้หรอ
ใช่ เออจริงเรื่องจริงเลยแหละสี่เครื่องไอ้เชี่ยนั่นรวยชิบหายอ่ะ ไอ้คนยัดอ่ะโคตรรวยอ่ะ คือเขาจ้างมันยัดเข้าไปอ่ะเข้าใจไหมื
อ ม
ใส่ถุงยางอนามัยโทรศัพท์อะใส่ถุงยางอนามัย
ก็ อ๋อหมายถึงว่าคนในนั้นเขาก็จะบางคนก็มีเงินถูกไหม
ใช่ใช่
ใครที่มีเงินสามารถเขาหมายถึงว่าจะมีของ offer มากมาย
ใช่อ่าใช่
ใช่ไหม จะอยู่ง่ายกว่าคนอื่น
ใช่
เออแล้วไอ้คนที่โดนจ้างก็ มันเออความเสี่ยงมันอะเนาะมันก็อืม ได้เยอะแล้วเขาจ้างทีเขาให้เยอะไหม
เยอะเยอะ คือพี่อ่ะพี่พี่แบบ พี่ทำงานอยู่กองนอกกองนอกหมายถึงพี่ไปลอกท่อ
อืม
พี่ไปลอกท่อแถวกรุงเทพอ่ะอย่างนั้นพี่ก็เคย
อืม
แบบไปดำไปมุดอยู่ในท่อ แล้วก็ไปลอกตอนช่วงน้ำท่วมอะพอน้ำท่วมแล้วแล้วกรุงเทพน้ำมันท่วมใช่ไหมแล้วท่อมันตัน เขาก็ส่งพวกพี่อ่ะไปลอกท่อแต่ก็ต้องเป็นนักโทษชั้นดีนะ
อืม
แล้วก็ใกล้จะออกแล้วใกล้จะกลับบ้านถึงจะได้ออกไปพี่ก็ได้ได้ออกไป ออกไปลอกท่อออกไปลอกท่อปุ๊บไอ้พวกไอ้พวกจิ๊กโก๋ข้างในอะพวกคนมีตังค์อ่ะมันก็จะมาจ้างพวกเนี้ยพวกพี่เนี่ยแหละเพราะพวกพี่อยู่ข้างนอก
อืม อืม
อ่ามันก็จะ มันก็จะนัดให้ใครก็ไม่รู้อ่ะมาหาพี่แล้วก็เอาโทรศัพท์ให้พี่
แล้วเขาเอาเงินกันมาจากไหนอะเขาเขาไม่ได้ยึดเงินกันไปหมดหรอ
คือมันอาจจะมีญาติญาติมีเพื่อนมีญาติที่รวย แล้วก็เอาให้ญาติให้ส่งเงินให้โอนเงินให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแต่อยู่ข้างในมันไม่มีหรอก
อืม
แต่พอพอมันมันมีญาติเนี่ยมีญาติมีเพื่อนยัดตูดเข้าไปอ่ะก็พวกมันก็จะมาจ้างคนที่คนแบบพี่อย่างเงี้ยคนที่ทำงานแบบพี่อ่ะทำงานอยู่ข้างนอก ไป
อืม
ไปแบบมันก็จะติดต่อคน ติดต่อเพื่อนให้เอาโทรศัพท์มาให้
อืม
มาให้พี่แล้วก็แต่ไม่พี่ไม่ทำนะเพราะโอ้สภาพ <laughs> โทรศัพท์เครื่อง
อืม <laughs>
ยัดเข้าไปไม่ได้แน่
ไม่ไหวแล้วคนละสี่เครื่อง
เออ
มันทนได้ยังไงวะ
แต่มันเป็นกระเทย มันเป็นกระเทย กระเทยตัวอ้วนๆเนี่ยโอ้โหพี่จำหน้าแม่งได้ขึ้นใจเลยแม่ง แม่งยัดเข้าไปได้ยังไงสี่เครื่อง
อืมยันแล้วต้องทนด้วยใช่ไหมกว่าจะแบบ
ครั้งเดียว ใช่
เออสุดยอดเลยว่ะ
แล้วก็ต้องเดินไกลด้วยนะเดินเข้าเรือนจ
แล้วเขาก็แล้วเอาโทรศัพท์มาทำอะไรเล่นแชทคุย
ำใช่
กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคุยกับเมีย
ใช่ อืม เออมีแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากเลย
หนูเคยมีรุ่นพี่ที่เขาเพิ่งติดอ่ะ แล้วหนูก็เคยถามเขาแบบว่าถ้าสมมติมีเงินเขาจะเหมือนมีกระดาษให้เราติ๊กใช่ไหมว่าอยากได้อะไรปะเป็นอย่างนั้นปะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีเงินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ โทรศัพท์เครื่องหนึ่งประมาณห้าหมื่นอ่ะ สามสามหนึ่งศูนย์อ่ะข้างใน
อืม ก็เลยแอบเข้าไปก็ถูกกว่า
นั่นแหละแอบเข้าไปเอาไปขายข้างในห้าหมื่น
อ๋อ
ถ้าไปซื้อข้างในคือห้าหมื่น ไฟแช็กอันหนึ่งข้างในประมาณ ห้าพันบาทไฟแช็กอันหนึ่ง
อืมไฟแช็กก็ยังต้องแอบใช่ไหมพอเขาไม่ให้สูบบุหรี่หรืออะไรใช่ไหม
ใช่ สูบบุหรี่ได้แต่ว่าใช้ไฟใช้ไฟแช็กไม่ได้
อ่ะแล้วเราจะสูบกันยังไงอะ
มันก็มีวิธีจุดไฟของมันอ่ะ เออแต่คือไม่ใช้ไฟแช็ก
อืมเขาก็ ผู้คุมเขาก็ให้หาวิธีกันเอาเองที่จะจุดไฟให้ได้
ใช่ อืม
อ่ะแล้วทำกันยังไงอะถ้าสมมติไม่มีไฟแช็ก
มัน มันไม่ใช่มันไม่มันก็ไฟแช็กเนี่ยแหละมันแบบยังไงอ่ะ พี่จะบอกว่าไงดีวะ มันจะมีโรงงานไฟแช็กอยู่แต่ว่า แค่หัวไฟแช็ก
อืม
ที่มันมีแค่สะเก็ดไฟไม่มีแก๊ส
อืม
อ่าเป็นโรงงานหัวไฟแช็ก มันก็ใช้สะเก็ดไฟอ่ะแค่แช็กกับสำลีอ่ะแล้วสำลีมันก็ติดไฟฟึบขึ้นมาประมาณนั้นง่ายๆแต่ถ้าไม่มีโรงงานไฟแช็ก เอ้ยแต่แต่แต่พี่อยู่โรงงานเรือนจำที่มันมีโรงงานไฟแช็กไง ถ้าไม่มีไม่มีไอ้หัวไฟแช็กก็ไม่รู้ว่ะ น่าจะยาก
ส่วนใหญ่ที่เขาตีกันนี่เขาตีกันเรื่องอะไรมองหน้าเด็กใหม่
เรื่องยา
อืม พวกนี้ก็ต้องซื้อเข้าไปด้วยใช่ไหมแบบถ้าอยากเล่น
เรื่องอะไร ใช่ มันเรื่องติดหนี้ส่วนมากจะติดหนี้ค่ายา
ไม่ถามหน่อยผู้คุมบางทีเขารู้บ้างไหมว่าแอบเล่นโทรศัพท์แอบอะไรเขารู้แล้วเขาก็ทำเป็นไม่เห็นบ้างไหม
ก็เขาก็เอาเงิน
อืม
เออ เขารู้แหมใครยังไม่รู้ เรือนจำมีอยู่แค่นั้นจะไม่รู้ได้ไง ก็เงินอ่ะ ดีกว่าเขามาทำงานอ่ะอยู่ดีได้หมื่นหนึ่งเนี้ย ก็มีใครใครก็เอาแต่มันก็ผู้คุมดีๆมันก็มี ส่วนมากส่วนมากอ่ะส่วนมากอะ ไม่ไม่ค่อยที่พี่เห็นนะ
อืม
ส่วนมากก็จะเอาเงินหมดอ่ะความสบายอะ
แต่อย่างน้อยก็ดีแล้วแหละที่แค่ปีเดียว อยู่ข้างนอกก็ยังดีกว่าอยู่ข้างใน
อืม
เสียเวลา การใช้ชีวิต
มันติดหนี้ค่ายากันจนแบบ ผู้ชายแมนๆอ่ะยอมอ่ะ ที่เขาลือกันอ่ะอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ประตูหลังอะ คือเขาไม่ได้ข่มขืนนะ
อืม
ไม่ได้ข่มขืนนะ
ต้องสมยอม
ใช่ ข้างในไม่มีไม่มีอะข่มขืน คือยอมเองเพราะติดติดหนี้เขา ติดหนี้ประมาณห้าร้อยอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไม่ให้เขาเขาก็กระทืบอ่ะคือเพราะอยากดูดยาพอเราอยากดูดยาใช่ไหมสมมุติว่า
อืม
เราก็ไปซื้อยา เราไปซื้อยาแต่เราไม่มีเงิน
อืม
เราก็บอกมันว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ญาติมาเยี่ยมแล้วเดี๋ยวเอาเงินให้ ญาติไม่มา
อืม
เออก็กลายไอ้นั่นเป็นไม่ได้เงิน ก็คือต้องทวงหนี้จริงๆใช่
ก็ต้องยอม ถ้าไม่ยอมก็ถูกกระทืบ
ใช่
เพราะส่วนใหญ่ก็เลือกยอมเพราะไม่อยากโดนกระทืบไปหรอ
ใช่เพราะมันมันไม่ได้กระทืบแบบว่าเด็กน้อยกระทืบกันอ่ะ มันกระทืบกันแบบว่า ตาปูดเป็นแบบ
ใช่หรอแบบปางตายอะไรเงี้ย
เป็นลูกขนุนเลยแบบว่าเป็นลูกมะยมเป็นลูกมะนาวเลยอ่ะ
อ่ะแล้วถ้า สมมติโดนกระทืบแบบนั้นเขาจะส่งไปห้องแบบโรงพยาบาลแต่เป็นอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่มีโรงพยาบาลข้างใน
เขาก็จะให้นอนมันก็ได้นอนที่ดีกว่าเพื่อนอะดิ ได้นอนพัก
แต่ก็เจ็บหนักอ่ะ บางทีก็เขาก็ไม่ให้นอนเพราะว่าเขารู้อ่ะเขาหมั่นไส้ผู้คุมบางทีก็หมั่นไส้อะ
อืม
ก็รู้อ่ะ มันแบบ
อืม
<laughs> ถ้าถ้าเราถ้าเราติดยาถ้าเราเป็นหนี้อ่ะ ไม้กวาดเนี่ยมัน วงสวิงขนาดเนี้ย
อืม
ตีหัวไม้กวาดแข็งๆ
อ่ะแต่ถ้าสมมุติบอกว่าวันนี้ญาติจะมาเดี๋ยวจะเอาตังค์มาให้แต่ไม่มาแต่เขาบอกว่าวันนี้ญาติติดธุระเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอไม่ได้เหรอ
อ่ะ มันก็ได้แหละแต่ถ้าแบบบางบางทีมันหมั่นไส้กันด้วย
อืม
มันเป็นออกลูกหมั่นไส้กันผู้ชายอ่ะ มันอยากจะกระทืบอ่ะไม่ได้อยากอะไรหรอก
อืม
เข้าทางอะคือเหมือนเข้าทางเขาอะแต่บางคนมันก็มันก็รู้อะว่าตัวเองไม่มีไม่ไม่มีญาติหรอกก็หลอกเขา
อืม
ก็ก็ยอมยอมเองอะอยากยา
อืม
โอ้โหยามันแบบว่าไอ้นี่เลยนะบางคนยอมเป็นเอดส์เลยนะ
อืม
คือแบบอยู่ข้างในมันจะมันจะใช้วิธีการเล่นยาด้วยการแบบ ใช้เข็มฉีดยา
อืม
ใช้เข็มฉีดแต่เข็มมีอันเดียวมันก็เข็มอ่ะมันจะดูดเลือดขึ้นเข้าออกเข้าออกเราเรียกโชกก่อนโชกยา
อืม อืม
โชกยาให้ยาผสมกับเลือด พอยาผสมกับเลือดปุ๊บแล้วเหมือนมันถึงจะแบบออกฤทธิ์ดีอะไรอย่างเงี้ยละมั้งพี่ก็ไม่รู้นะก็แบบที่ดูมาก็ประมาณมันต้องโชกก่อนจะมีการโชกโชกเลือดเข้าโชกเลือดออกแล้วก็ถึงฉีดเข้าไปปุ๊บอีกคนนึงก็ต่อ
อืม
ก็เข็มเดียวกัน
อืม
แล้วคือเชื้อเอดส์มันอยู่ข้างในเข็มฉีดยามันไม่ตายเพราะมันไม่โดนอากาศ
อืม
ปกติเชื้อเอดส์มันจะแบบถ้าโดนอากาศปุ๊บมันจะตายใช่ไหมมันก็เลยติดกันยาก
อืม
อันนี้มันไม่ตายไงเชื้อเอดส์มันไม่ตาย มันอยู่ในเข็มฉีดยาก็ยอมถามว่าเฮ้ยมึงไม่กลัวเอดส์เหรอกูเครียดว่ะ อะไรเงี้ย ง่ายๆเลย เลี่ยนยาคำเดียว
อืม
ยอมเป็นเอดส์เลยอ่ะ
อืมมันอดอยากอะไรขนาดนั้นมือมันอยากขนาดนั้นนะ
อืม ทั้งทั้งที่โทษก็ไม่ได้เยอะโทษก็เหลืออีกปีนึงก็ได้ออกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ยอม ยอมเป็นเอดส์
แล้วกับข้าวอร่อยไหมข้างในเขาจะมีข้าวให้กินไหม
ก็คือก็เปรียบข้าวก็เหมือนเป็นแค่น้ำซุปเฉย
ใช่เหรอกินแต่น้ำซุปทุกวันอะนะ
ๆแบบว่าแกงเขียวหวานก็จะเป็นน้ำซุปแกงเขียวหวาน คนที่ได้กินเนื้อก็จะคือคนที่ทำงานอยู่ในครัว เพราะมันก็ตอนตอนเนื้อไปกินของมันเอง
อืม
แล้วก็มีพวกผู้คุมก็จะมีไอ้พวกล่างๆก็จะกินเป็นน้ำซุปกับมะเขือ
อืม
อ่าถ้าเป็นแกงเขียวหวานก็จะประมาณนั้น แต่รสชาติก็เครื่องปรุงน้อยๆอ่ะ
อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวแกงใช่ไหม
อืมก็เป็นแบบนักโทษทำกันเองอ่ะเป็นเป็นกับข้าวที่นักโทษทำกันเองอะ
อืม
อืม
มาม่าน่าจะขายดีนะข้างใน
ใช่ใช่ตอนกลางคืนก็จะกินแต่มาม่า เพราะข้าวของมีให้แค่แค่แค่ ถึงเย็นสามมื้อเช้าเที่ยง เย็น แค่นั้น
ส่วนใหญ่คนที่เข้าไปเขาเหมือนจะทำให้รู้สึก ต้องลำบาก ออกมาเพื่อที่จะอยากไม่อยากเข้ามาอีก ถูกไหม
ใช่
กินข้าววันละมื้อ
แต่ถ้าถามว่าลำบากไหมสำหรับพี่ณยุคนั้นคือไม่ลำบาก เพราะมันแบบ พี่ก็มีเงินอ่ะอ่ะคือพี่ก็เป็นคนมีเงินไงพี่ทำอะไรพี่ก็จ้าง
อืม
จานล้างจานเงี้ยพี่ก็จ้างเขาล้าง ล้างเองเสื้อผ้าก็จ้างเขาซัก ก็ไม่ลำบาก
อืมแล้วเสื้อผ้าเราก็ต้องซักเองใช่ไหม
ใช่
เป็นชุดเดิมๆไหมที่ใส่
ใช่เป็นชุดแบบใส่สบายที่สุดอะชุดบางผ้าบางๆที่สุดแห้งง่ายที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็นชุดที่ญาติเอามาให้หรือว่า
ใช่ก็มีชุดแบบอย่างนั้นแต่ก็ไม่ไม่มีส่วนมากไม่ไม่ค่อยใส่แพงๆกันหรอกหาย ไอ้พวกชุดยี่ห้ออะไรเงี้ยไม่ใส่หรอกจะใส่แต่ชุดแบบบางๆเสื้อตาห่านสบายๆอะไรเงี้ย
อืมเสื้อกล้าม
เออ
แล้วเขาแบ่งเกรดความแบบความชั่วไหมแบบว่าพวกฆาตกรรมพวกอะไรเงี้ย
มีมีมีใครโทษเยอะก็จะ ก็จะไปอยู่ขังอีกขังหนึ่ง ขังแบบห้องขังห้องขังมืด ใครโทษเกินสิบห้าปี
ขังขังมืดนี่คือแบบ
ก็อยู่แค่ในห้อง
ไม่ได้ออกมาทำกิจกรรมด้วย
ใช่ที่โทษสูงสูงอะนะโทษเกินเพราะกลัวหนีกลัวอะไรอย่างเงี้ย หรือใครที่ดื้อใครที่แบบมีเรื่องบ่อยๆก็จะเนี่ยเข้าห้องมืด เข้าห้องขัง อยู่แต่ในห้องขังอะ ไม่ได้ออกไปไหนเยี่ยมญาติถึงจะได้ออกมา
อืม
ทีนึง
ก็เป็นห้องที่เหมือนแสงส่องไม่ถึงด้วยห้องมืด
อ่าก็มันก็พอมีแหละ มันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นนะ เหมือนกับว่า
ๆอืมแล้ววันวันโทรศัพท์ก็ไม่ได้เล่นเนาะคือเหงาตายเลยอะ
เหงาอืมใช่โคตรเหงาเลย
แล้วห้องมืดนี่มันเป็นเหมือนเขาตีปูนทึบหมดเลยปะหรือว่า
มีหน้าต่างน้อยๆอะแต่ว่ามันก็มีกำแพงบังอ่ะ
อืม
เออคือแสงพระไม่ไม่เห็นพระจันทร์อ่ะเห็นพระจันทร์ไม่เห็นพระอาทิตย์ แต่ก็มีแสงสะท้อนอะไรเงี้ยจากห้องอื่นจากที่อื่น คือก็ไม่ได้เห็นแบบดวงอาทิตย์เลยอะ ดวงอาทิตย์ไม่เห็นดวงจันทร์ไม่เห็นมองขึ้นไปไม่ได้ ก็เหมือนเป็นห้องอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีห้องแล้วก็มีกำแพงบังมือหรือห้องอื่นบังล้อมล้อมล้อมอยู่
อืม เวลาเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำกันไงวะ
มีห้องน้ำในห้อง แต่ก็จะเป็นห้องน้ำที่แบบก็คือโถส้วมอยู่ตรงนี้เลยไม่มีอะไรบังโล่งๆแจ้งๆเออก็คือตรงนั้นเลย
อืม ก็ผู้ชายเนาะมันก็ อืม เอาแล้วถ้าวันหนึ่งมันแบบว่า มันทำธุระกันเยอะอย่างเงี้ยก็ต้องทนดม
ใช่ ก็ส้วมเต็มก็ก็เต็มทุกวันอยู่แล้ว
อืม
เพราะคนอยู่ในห้องเนี่ยสมมติห้องแค่เนี้ย
อืม
ห้องแค่เนี้ยคนอยู่นอนกันประมาณห้าสิบคน เราลองคิดสภาพจะนอนกันยังไง
อืม
เออห้าสิบคนอะ ก็นอนต้องนอนตะแคงติดกันอะ
อืมถูกไหม อืม
นอนเป็นแถวแถวหนึ่งเนี่ยแถวหนึ่งสิบแถวหนึ่งสิบสิบสิบให้ได้ห้าแถวอะ ห้าแถวคือต้องขาขาซ้ายขาขวาต้องเข้ากันอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออต้องสอดกัน นอนอย่างนั้นอะ
อืม <laughs> นั่นแหละ
นอนเอาขาเป็นกรรไกรกันอะ
อืม
ต้องนอนให้ได้อะ
เมื่อยกันไหมก็เมื่อยแหละ มันก็พาดพาดกันไป
อืมแค่ แค่พี่คุยกับเราแล้วนึกพี่ยังเมื่อยคอ <laughs> นึกแล้วเมื่อยเลยเนี่ยเมื่อยขึ้นมาเลย